สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงอยากจะรีวิวกันอีกแล้วนะ ก็คลิปนี้เป็น part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ ดูที่ปกคลิปเอาเองนะก็วันนี้เราก็จะมาทำการรีวิวผ่าพิภพไททันเล่มที่ 33 นั่นเอง ก็มีคนขอมาให้รีวิวนะ จริงๆขอมาแล้วเราบอกว่าเราจะทำให้แต่ว่ามีคลิปแกะมาคั่นกลางก่อนนะ ก็เลยมาทำให้ในวันนี้แหละก็ อาจจะรีวิวติดขัดยังไงก็ขอไว้ด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาตี 2จะตี 3แล้วนะ ก็ชอบมาอัดดึกจริงๆนะ ก็มุมก็จะเปลี่ยนไปนะ เพราะว่ามีชั้นใหม่นะก็เลยเปลี่ยนมุมใหม่ก็โอเค ถ้าพูดติดขัดยังไงเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ โอเคไป โอเคนะเราจะมีภาพขึ้นให้เล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าในเรื่องคร่าวๆให้ฟังนะ ก็อาจจะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ แต่ว่าเราได้ลองอ่านแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะบอกความรู้สึกหลังอ่านด้วยนะ ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะก็หน้าปกนี่ spoil มากเลยนะ หน้าปกก็จะเป็นเอเลนเยเกอร์ในร่าง ราชาไททันนั่นเองนะ ถือว่าโคตรเท่เลยนะ แล้วก็เป็นโครงกระดูก มีโครงกระดูกเล็กๆน้อยๆตรงนี้ด้วยนะ นี่ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอามิน มิคาสะ แล้วก็รีวาย แล้วก็คอนนี่ แล้วก็แจนนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าอามินเนี่ยเราไม่แน่ใจ แต่ว่าพวกเนี้ย ที่เหลือน่าจะถูกหมดนะ ก็นะเล่มที่ 33วาดโดย เอ้ย แต่งโดย แล้วก็วาดโดยฮาจิเมะ อิเซยามะ ก็ นั่นแหละลิขสิทธิ์ถูกต้องนะ วิบูลย์กิจคอมิก นั่นแหละ โคดันชะ จากโคดันชะเนาะ ราคา 90 บาท เดี๋ยวบ่นเล็กๆน้อยๆนะ ว่ากระดาษมึงก็เหมือนเดิมเลยนะราคาก็เท่าเดิมนะ กระดาษก็แม่งก็ห่วยแตกเหมือนเดิมนะ ก็ใครที่ซื้อเรื่องนี้ก็น่าจะรู้ดี นี่ผ่าพิภพไททันเล่ม33ก็ตรงนี้ก็จะเป็นรูปเอเลนนั่นเองนะฮาจิเมะอิเซยามะนะ ตอนนี้เรื่องนี้ได้แต่งจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มี 34 เล่มเนาะ ก็ เหลืออีกเล่มหนึ่งนะ เอเลนเดินหน้าเดี๋ยวเราจะอ่านเรื่องย่อให้ฟังนะ อาจจะอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะ เอเลนเดินหน้าใช้แผ่นดินสะเทือนเพื่อเหยียบย่ำทำลายดินแดนทั้งหมดที่อยู่นอกเกาะพาราดี พวกมิคาสะกับอามินกำลังมุ่งหน้าไปที่โอดิฮะ ซึ่งเชื่อว่ามีเรือเหาะประจำการอยู่ เพื่อใช้เรือเหาะไล่ตามเอเลนไป แต่ว่าต้องแลกกับการปล่อยให้เรเบลิโอ ซึ่งครอบครัวของแอนนี่กับไลเนอร์อาศัยอยู่ถูกทำลาย ก็ในเรื่องย่อก็ประมาณนี้หน้าปกก็จะเป็นพวกแบบเอเลนพวกนี้แหละ มีแบบ ไลเนอร์ กาบิ ฟาโก้ ฟีพีค พูดไม่รู้เรื่องละ คอนนี่ แล้วก็แจน แล้วก็อามิน แล้วก็รีวาย แล้วก็ฮันจิ แล้วก็มิคาสะนะ บอกก่อนนะ มี spoil นะ เรื่องนี้ เอ้ย วันนี้นะ ก็มี spoil ก็แนวเรื่องก็เป็นแอคชั่นนะ เหมาะสำหรับผู้อ่านทั่วไปนะ ถ้าสำนักพิมพ์ที่ญี่ปุ่นก็เป็นโคดันชะนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูรูปเล่มกันดีกว่านะ เอ้ย เดี๋ยวรูปเล่มมีตอนมีถึง 134 นะ 131 ถึง 134 ก็จบ 139 ตอนนะ ก็อีกเล่มหนึ่งนะ หน้านี้ก็จะเป็นเอเลน ก็ถมก็ถือว่าดำมืดอยู่นะ ก็ด้านหลังก็คือไอ้เรื่องนี้มันไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วนะปกนอกปกในมันไม่มีอะไรอยู่แล้วเนี่ยมันก็เป็นแค่เนี้ยมันก็เหมือนทุกอันนั่นแหละก็เดี๋ยวจะมาพูดในเรื่องแบบย่อๆในเล่มนี้ให้ฟังนะกับความรู้สึกหลังอ่านนะเพราะรูปเล่มก็มีแค่นี้แหละเนาะก็ในเรื่องย่อๆเนี่ยก็จะเป็นตอนที่แป๊บนึงนะอ่านสคริปต์แป๊บนึงนี่มีสคริปต์นะวันนี้มีความแบบโอ๊ยโทษทีเชิญก็ มีสคริปต์นะนี่เดี๋ยวเรามาอ่านให้ฟังนะก็บอกก่อนเล่มนี้เนี่ยวางขายในวันที่ 21 เมษายนซึ่งเราก็ซื้อในวันนั้นเลยนะก็ ตอนแรกเนี่ยจะมีตอนที่เอเลนเนี่ยไปขอโทษเด็กที่ขโมยตังในตอนก่อนๆถ้าทุกคนได้ติดตามนะก็ไปขอโทษเด็กที่ขโมยตังนะเพราะว่ารู้ว่าตัวเองเนี่ย ต้องเพราะมันรู้อนาคตอะว่าต้องฆ่าเด็กพวกนั้นไง ประมาณนั้นนะแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยจะเป็นตอนที่ฟ็อกเนี่ยเสียชีวิตนะจากการที่มิคาสะเนี่ยใช้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรใช้ตะขอ เจาะไปอะไรประมาณนี้นะก็ถ้าใครได้ดูตอนก่อนๆเนี่ยก็จะรู้ว่าฟ็อกเนี่ยโดนกาบิยิงไปแล้วนะแต่ว่าไม่ตายนะก็ขึ้นจากน้ำมาได้มันเหมือนเป็นผีเลยก็ ต่อมานะก็จะเป็นตอนที่แบบ ไททันมันกำลังคือฟ็อกอะมันลงไปยิงเรือไม่ใช่ยิงเรือดิยิงถังน้ำมันนะถังน้ำมันของ เรือเหาะปะหรือว่าเครื่องบินนั่นแหละ มันไปยิงถังน้ำมันมันก็เลยขึ้นบินไม่ได้นะก็เลย ต้องซ่อมอีกใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยไททันที่ มาจากกำแพงเนี่ยกำลังเดินหน้ามุ่งหน้ามาตรงนั้นแล้วนะก็เลยฮันจิเนี่ยก็เลยสละชีวิตเนี่ย ไปยื้อเวลาให้นะโดยการไปจัดการไททันนะถึงมันจะช่วยเล็กน้อยแต่มันก็พอยื้อเวลาได้นะแล้วก็ฮันจิก็ได้ จบชีวิตลงนะตรงนั้นนะก็คือฮันจิก็เสียชีวิตนั่นแหละแล้วก็จะมีรูปพวกเพื่อนพ้องพวกเออร์วินโมบิทแล้วก็มิเคอะไรประมาณนี้เนี่ยโผล่ขึ้นมานะแล้วก็ฮันจิก็ถามว่าแบบ อันนี้เราอาจจะไม่ได้พูดละเอียดนะแต่ว่าใครอยากจะดูละเอียดเนี่ยไปดูได้ที่ช่องไดริซินี่นั่นเองนะก็ฮันจิเนี่ยก็พูดว่าแล้วเรือเหาะละแล้วพวกมันก็บอกว่าพวกเออร์วินอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าบินขึ้นไปแล้วแหละอะไรประมาณนี้นะก็ ถือว่าฮันจิก็ ไม่ได้ตายแบบแย่อะไรนะขนาดนั้นก็ถือว่า ก็ไม่ได้เศร้าอ่ะแต่ว่าก็เศร้าแหละแต่ว่าฮันจิก็เต็มใจนะถึงอาจจะไม่เต็มใจแต่ว่ามันก็ดูมีความสุขดีเดี๋ยวก็จะขึ้นรูปให้แล้วกันนะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอขึ้นเรือเหาะมาได้แล้วเอเลนเนี่ยก็พาทุกคนเข้าไปในสายพานแห่งต้นกำเนิดนะหรือว่าสายพานแห่งต้นกำเนิดนั่นแหละก็นะแล้วก็พูดคุยกันนะแล้วก็เจอเอเลนในตอนเด็กแล้วอามินเนี่ยก็ถามว่า เจอเอเลนในตอนเด็กในสายพานนะอามินก็ถามว่าประมาณว่า ทำไมถึงไม่ยึดพลังไททันไปทั้งที่เอเลนมีสิทธิ์ในการยึดอะไรประมาณนี้เอเลนก็บอกว่าฉันอยากให้พวกนายเนี่ยมีอิสระในการใช้อะไรประมาณนี้แหละถ้าจะหยุดฉันเนี่ยก็ต้องฆ่าฉันอย่างเดียวนะก็เป็นหนทางสุดท้ายนะก็ประมาณนั้นนะก็คือเอเลนเนี่ยจะไม่หยุดถึงคุยแค่ไหนก็คือคุยไม่รู้เรื่องแล้วนะก็ต้องฆ่าอย่างเดียวนะประมาณนั้นนะแล้วก็จะมีฉากที่ อามินและแอนนี่เนี่ยไปนั่งตรงเรือนะแล้วก็โอ้โหพูดคุยหวานกันเลยนะ ก็ประมาณนั้นนะแล้วก็ ฉากสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นฉากที่ทุกคนเนี่ยกระโดดลงเรือเหาะเพื่อไปสู้กับเอเลนหรือราชาไททันนั่นเองนะก็คือตรงโครงกระดูกประมาณนั้นนะก็คือฉากนั้นเป็นฉากสุดท้ายนะก็เดี๋ยวเปิดให้ดูผ่านๆแล้วกันแต่ทุกคนน่าจะเห็นรูปที่ขึ้นให้แล้วแหละคือคลิปนี้ตั้งใจตัดต่อมากเลยนะก็ อาจจะเล่าไม่ได้ดีมากแต่ว่าก็ทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะ <laughs> จะทำให้ดีที่สุดนะ ก็นี่นะก็จะมีฉากที่อามีนแอนนี่หวานกันอะไรประมาณนี้นะนี่ก็ทิ้งระเบิดลงมาก่อนแต่นี้น่าจะเป็นพวกมาเลยนะ เนี่ย แล้วก็กระโดดลงมาเนี่ยเนี่ยและไลเนอร์ก็แปลงร่างนะคือแม่งตัดจบได้แบบ <laughs> สุดยอดมากคือเล่ม34นี่ก็จะ สู้กันมันเลยนะก็แล้วก็จะเป็นเล่มจบด้วยก็พอพิภพไททันก็ได้จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะจบหลังจาก11ปีเนาะ ก็โอเคความรู้สึกหลังอ่านเนี่ยเรารู้สึกว่ามัน อันนี้เนี่ยมันเป็นตอนที่เรารู้สึกว่าเราชอบนะเพราะว่ามันมีทั้งแบบ ต่อสู้เล็กๆน้อยๆก็ตอนที่ฟอกอะไรประมาณนั้นจริงๆมันไม่ได้ต่อสู้อะไรมากแต่ว่าในเล่มนี้นี่คนตัวละครหลักเนี่ยตายไปถึง2คนเลยนะก็ รู้สึกว่าเล่มนี้ก็ดีนะหน้าปกก็ออกมาได้สวยก็รอเล่ม34อยู่นะก็ เราก็เป็นคนที่พูดความรู้สึกอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะแต่ว่าก็ประมาณนี้แหละนะ ประมาณนี้ก็จบแล้วนะสำหรับการรีวิวพาพิภพไททันเล่มที่33บวกการสปอยเล็กน้อยแล้วก็บวกความรู้สึกหลังดูนะบวกเยอะเหลือเกินก็โอเคเอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบใจคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์แชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่อยากจะรีวิว EP หน้านะอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะก็โอเคคลิปนี้ก็จะพยายามให้ทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะโอเคแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะบ๊ายบาย